คู่ต่อไป game week ที่ 24 Crystal Palace นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบอร์ลี่ครับ มาดูคอมเมนต์กันหน่อยฮะ สวัสดีครับคุณเซียนนะเข้ามาคนแรกเลยแล้วสวัสดีครับคุณ TNK สัปดาห์นี้แอดเล่น สัปดาห์นี้ผมว่าเล่นครับผมจะสนับสนุน แอปขอบสนาม GG เขาสัก1ทีมละกันฮะเดี๋ยวจะสมัครสดๆกันในนี้เลยจะได้ สอนเพื่อนๆแต่เพื่อนๆน่าจะทำได้ครับไม่น่ายากเพราะว่าผมลองเข้าไปดูแล้วสมัครผ่าน True Money นะครับผ่านหักผ่าน True Money ไม่น่ายากครับหักผ่านบัญชีสวัสดีครับคุณ KK คุณ K บอกว่า ของเล่นดีครับผมจะพยายามอย่างที่บอกครับ จะพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นฮะพยายามปรับปรุงแล้วก็ จะพยายามทำทุกอย่างให้เพื่อนๆนั้นนะครับ ได้ดูแล้วมันแบบบางทีผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกผมก็พยายามหานั่นนี่โน่นหาคอมเมนต์คือจะพยายามให้มัน ทำให้เพื่อนๆรู้สึกดีแหละครับแล้วก็ผมก็รู้สึกดีไปด้วย <laughs> ประมาณนั้น ประมาณนี้มาดูครับ คู่ Crystal Palace กับเบอร์ลี่ครับพบกัน15ครับพบกันทั้งหมด11เกมนะครับใน Head to Head เสมอกันไป1ครั้ง Crystal Palace ชนะไป5ส่วนเบอร์ลี่ชนะไป5เหมือนกันนะครับเบอร์ลี่ชนะในบ้านไป3ไปเยือนชนะ2พอๆครับ2ทีมนี้แต่ตอนเนี้ย Crystal Palace มีปัญหาทั้งวิลฟริดซาฮาก็เจ็บกองหลังก็เจ็บเนี่ยไปไปมาๆเนี่ยผมว่าเบอร์ลี่เนี่ย น่าใส่เหมือนกันนะครับนะ5เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับเมื่อต้นฤดูกาลนะ ช่วง เปิดฤดูกาล 2020-21 ก็ เบอร์ลี่ชนะไป 1-0 ครับฤดูกาลที่แล้วนะครับ 2019-20 ก็เกมที่2เบอร์ลี่ชนะไปส่วนตอนเกมแรกก็ฤดูกาลก็เป็น Crystal Palace ตอนนี้ Crystal Palace ก็ขี่ๆอยู่ครับ5เกมหลังสุด5เกมหลังสุดแต่ต้นฤดูกาลเนี่ยเบอร์ลี่กลับมาแล้วช่วงนี้ Crystal Palace เนี่ยมีปัญหาตัวหลายเจ็บอยู่หลายตัวเลยครับ5เกมหลังสุดของทั้งคู่5เกมหลังสุดของทั้งคู่ Crystal Palace ช่วงนี้ก็ ไปแพ้ลีดมา 0-2 ชนะนิวคาสเซิล ไป 2-1 นะครับแล้วก็ชนะวูฟ แล้วก็เกมก่อนแล้วนั้นก็ไปแพ้ แพ้เวสต์แฮมแพ้แมนซิตี้อันนี้ไม่แปลกครับนะส่วนทางเบอร์ลี่เนี่ยไปเสมอไบรตันมาแพ้แมนซิตี้แพ้เชลซีไม่แปลกครับนี่ไปชนะ แอสตันวิลล่าชนะลิเวอร์พูลเนี่ยอันเนี้ยแปลกครับผมนะบอกเลยฮะ อาทิตย์นี้ครับบอกเลยครับข้อมูลผมจะพยายามจัดเต็มให้มากๆเพราะว่า เงินรางวัลค่อนข้างสูงและเรามีการลงทุนค่าสมัครทีมละ99บาทดังนั้นจะให้เงินของเพื่อนๆคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ครับนะจะพยายามหาข้อมูลมาให้มากแต่ก็เหมือนเดิมครับไม่ต้องเชื่อผมดูเป็นข้อมูลแนวทางประกอบการตัดสินใจนะฮะไม่ต้องเชื่อผมเพราะผมถ้าผมรู้ว่าใครจะยิงใครทีมไหนชนะผมก็ย้ำคำเดิมครับก็คงไปแทงพนันถูกกฎหมายใน เมืองนอกไปแล้ว มาดูครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซบอกเลยครับช่วงนี้ หนักครับหนักโอ้โหถ้าใครสนใจจะใช้บริการก็ผู้รักษาประตูมือหนึ่งฮะนี่เลยครับผู้รักษาประตูมือหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรดังนั้น Microsoft Edge ช่วยผมหน่อยครับ
Guaita. Goalkeeper.
โอเคประมาณนั้นครับ
Crystal Palace.
ผมก็ฟังไม่ทันเหมือนกันนะแต่เพื่อนน่าจะฟังทันและอ่านออกอยู่แล้วนะผมก็เลยอ่านไม่ถูกกองหลังชั่วโมงนี้ในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับแบ็กซ้าย ตอนนี้ แบ็กขวาตอนนี้กลับมายึดตำแหน่งแล้วครับเพราะว่าแบ็กขวาที่แยกตำแหน่งกัน2ตัวนี้เนี่ย ตอนนี้เจ็บไปแล้วครับก็เลย กลายเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาคู่นี้ครับเลยน่าสนใจขึ้นมาทันทีและแถมโดยเฉพาะตัวนี้เนี่ย ราคาแค่ ประมาณ 4.0 นะฮะ
Mitchell.
มิเชล
Defender.
เนี่ยราคาประมาณ
Chris.
4.0 เท่านั้นสำหรับใครถ้าเดือดร้อนเรื่องเงินแต่คริสตัลพาเลซมันก็ไม่น่าเลือกครับ <laughs> เพราะว่า เอาเรื่องครับ นะแต่ก็ไม่แน่ครับเบอร์ลี่ทีมก็ยิงไม่ค่อยเก่งอยู่แล้ว ในตำแหน่งกองหลังส่วนอีกหนึ่งตัวที่ยึดการันตีตัวจริงในตำแหน่งเซนเตอร์นะครับนี่เลยฮะ นี่ครับถ้าเอาชัวร์ๆตำแหน่งเซนเตอร์นี่ฮะ เขาคือใครผมไม่อ่านไม่ออกดังนั้นขอนะครับ
Scott Dan.
สกอตแดน ฝึกภาษาครับเดี๋ยวผมก็ต้องจำได้ฟังอ่านสกอตแดนครับตำแหน่งเซนเตอร์ตัวจริงถ้าเอาชัวร์ๆก็ประตู หรือแล้วก็สกอตแดนแล้วจากนั้นก็เลือก แบ็คไปสักตัวหนึ่งแต่ถ้าจะเอาเสี่ยงๆลุ้นหวังแต้มจากการ แอสซิสต์ด้วยก็เลือกตำแหน่งวิงแบ็คทั้งสองข้างไปก็ได้ครับนะประมาณนี้ในตำแหน่ง ตัวรับของคริสตัลพาเลซครับส่วนในตำแหน่งตัวรุก ของคริสตัลพาเลซช่วงนี้วิลฟริดซาฮาเจ็บไปแล้วครับนะนี่ฮะขึ้นตามนี้เลย นะยังไม่มีกำหนดจะกลับมาตอนนี้ในตำแหน่งตัวรุกเนี่ย ยืนหนึ่งก็คงต้องยกให้ นี่ครับ เอสเซ่นะฮะเอสเซ่เนี่ยยืนหนึ่งเลยครับเพราะว่าแกรับหน้าที่ยิงลูกนิ่งของทีมด้วยแล้วก็ตัวที่น่าสนใจน่าเสี่ยงอีกตัวเนี่ยกองหน้าตัวใหม่ ที่ซื้อมาใหม่ตอนนี้ได้ลงสนามผมว่าซื้อมาของมันต้องใช้ครับ นะก็เป็นหนึ่งตัวแต่ว่าอาจจะเสี่ยงหน่อยแต่ว่า เริ่มได้ลงสนามนะครับซื้อมาก็ต้องใช้และอีกหนึ่งตัวในตำแหน่งตัวรุกของคริสตัลพาเลซเนี่ย บอกเลยว่าร้องเลยว่าอื้อหือ นะอื้อหือเลยฮะ ร้องเลยว่าอื้อหือเลยครับ น่าจะต้องใช้บริการโอ้โหกองหน้า เป็นทีมที่ช่วงนี้ อยากจะใส่ทีมตรงข้ามจังเลยฮะ นะเอเซ่กองหน้าตัวใหม่และอีกหนึ่งตัวก็ จัดเป็นตัวนี้ไปครับคิดว่า แต่ว่านะฮะถ้าจำชื่อไม่ผิดเนี่ย
Townsend. Midfielder.
พอขอแค่คำเดียวสั้นๆครับประมาณนี้สำหรับตัวรุกก็ตัวรับคริสตัลพาเลซให้ยืนหนึ่งก็เอเซ่ครับแต่ก็ไม่แน่ครับเจอกับเบอร์ลี่ซึ่งก็แกก็ยิงไม่ค่อยมากอยู่แล้วด้วยดังนั้นถ้าใครสนใจใช้บริการ ในตำแหน่งตัวรุกตัวรับของคริสตัลพาเลซเนี่ยก็ลองพิจารณาดูครับแต่ผมว่า คู่เนี้ยผมไปยังแอบมองเบอร์ลี่มากกว่านะครับไม่ได้หวังว่าเบอร์ลี่จะชนะนะแต่ว่า หวังว่าอาจจะมี clean sheet ก็ได้นะครับเพราะว่า หลังคริสตัลพาเลซเนี่ยไม่มีวิลซาฮาไปสักหนึ่งตัวเนี่ยบอกเลยครับว่ายวบและแถมตัวหลักๆก็เจ็บหลายตัวมาดูฝั่งผู้มาเยือนอย่าง เบอร์ลี่กันบ้างครับแน่นอนครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งถ้าใครสนใจใช้บริการก็โป๊ครับ กองหลัง กองหลังเนี่ย นี่เลยครับ1 2 3ครับ3ตัวนี้เลยครับเซนเตอร์ ตัวนี้ครับหวังลูกมง
Benny.
เบนมีครับเซนเตอร์เบนมีครับ แล้วก็ตัวนี้ครับในตำแหน่งแบ็คขวาเหมือนเดิมครับนะการันตีแบ็คขวาไม่มีคู่แข่งครับนะในตำแหน่งแบ็คขวาขอชื่อหน่อยครับ
Lotan.
โลตัน ในตำแหน่งแบ็คขวาแล้วก็อะไรสกิกี้สักอย่างหนึ่งครับชื่ออ่านยากมากไม่เป็นไรครับผมเมผู้ช่วย
Tarkowski.
โทคัสกริกี้เนี่ยแหละฮะประมาณนี้นะแต่เพื่อนอ่านอยู่นะครับ ประมาณนี้ถ้าใครสนใจ จะใช้บริการตัวรับของเบอร์ลี่ก็ยืนหนึ่งผู้รักษาประตูครับโป๊กถ้าหวัง เอาแต้มนะครับจากการทำประตูก็เซนเตอร์2ตัวนี้ฮะเป็นตัวที่น่าเลือกนะครับฤดูกาลนี้ก็เบนมีเนี่ยทำแล้ว2ประตูเก็บไปได้6 clean sheet แล้วก็ คอฟสกี้สักอย่างเนี่ยครับนะออกเสียงยากมากเก็บไปได้7 clean sheet แต่ถ้าหวัง assist หน่อยก็นี่ครับในตำแหน่งแบ็คขวา นะครับหน้าใส่ถ้าใครหวัง clean sheet ไม่ราคาก็ไม่แพงครับ 4.4 นะแล้วก็จะมีแพงหน่อยก็ 5.0 เบนมีนะเซนเตอร์ตัวหลักของทีมตัวนี้ครับก็ขึ้นมาหม่งบ่อยน่าเลือกครับอาทิตย์นี้เนี่ยแต่กองหลังก็ 1-2 ฮะ แล้วก็โป๊กก็ได้ครับเนี่ยครับลุ้นโป๊ก1แล้วก็เซนเตอร์2ตัวแต่ถ้าหวัง assist หน่อยเงินไม่ถึงอาจจะใส่แบ็คขวาอย่างโลตันไปก็ได้นะครับผม หน้า นี่เลยครับ ในตำแหน่งกองหน้ารับหน้าที่ยิงจุดโทษของทีมด้วยเขาคนนั้นก็คือ
Ashley Barnes.
แอสลีบานแฮ่ดีจังเลยอาทิตย์นี้สนุกครับ แอสลีบาน แล้วก็ อีกหนึ่งตัวในตำแหน่งตัวรุกของเบอร์ลี่นี่ฮะอีกหนึ่งตัว ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ
McNeil.
ฟังไม่ทันครับอะไรแม็กนิวประมาณนี้ฮะแล้วก็ อีกหนึ่งตัว เบอร์ลี่เนี่ย มีปัญหาเรื่องกองหน้าครับนะแล้วก็ตัวหลักๆเจ็บผมเห็นใครอยู่ตัวที่ผมเข้ามาส่องๆดูอยู่ แล้วก็ถ้าจะฝากความหวังไว้อีก ผมขอดูหน่อยฮะผมแอบเข้ามาส่องๆก่อนเกมละทีหนึ่ง ก็คงต้องเป็นกองหน้าสินะ แต่นอกจาก ถ้าเอาชัวร์ๆครับในตำแหน่งตัวรุกเบอร์ลี่เนี่ยผมให้ได้ยืนหนึ่งครับนะชัวร์ๆสุด2ก็รองลงมาเสี่ยงหน่อยนะแต่อย่างที่บอกเขาจะเล่นเบอร์ลี่ใส่กองหลังดีกว่านะครับ1 2แต่ถามว่าตัวไหนน่าเสี่ยงอีกตัวหนึ่งนะก็นี่ครับถ้าถามผมก็ต้อง ยกให้นี่ฮะเพราะว่าดูจากสถิติแล้วเนี่ยลงเป็นตัวจริงมา3เกมติด 3-4 เกมติดๆแล้วครับนะแต่ก็ยังไม่มีผลงานไปชิ้นเป็นอันนะฮะ ไม่มีประตูไม่มีแอสซิสต์ครับแต่ถ้าเอาชัวร์หน่อยก็ตัวนี้ครับในตำแหน่งตัวรุกเพราะว่ามีแต้มต่อตรงที่ว่าแกรับหน้าที่ยิงจุดโทษของทีมก็ประมาณนี้ครับสำหรับคู่ระหว่าง คริสตัลพาเลซกับเบอร์ลี่ครับมาดูคอม